มาครับ กิจกรรมตอนเช้า แกะบักลำไย ไว้ต้มน้ำลำไย
แล้วก็ไปซื้อกระเช้า
นี่ ลูกเด้งๆ สั่งมาจากไหนนะ สั่งมาจาก
ขอนแก่น
ขอนแก่น ตำบล มาครับ มาดู น้ำลำไยที่เราลงมือแกะเมื่อเช้า นี่กระบวนการไม่ได้ถ่ายให้ดู กระบวนการไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่าเขาเอาไป แล้ว เดี๋ยวเรา
เร็ว พอแล้วมันจะเละ
ไป ปั๊บไปดูเลย นี่ บุบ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  เป็นไงฟังเสียงครับฟังเสียง จากเตา รอกินได้เลย อ้าวยกหนีแล้ว นี่ เป็นกระบวนการที่ ไม่เหมือนใคร หรือเหมือนก็ไม่รู้ เอามาช็อกน้ำเย็นน้ำแข็งใช่ไหม เอามาช็อกน้ำแข็งครับ แต่ไม่ใช่เทลงนะครับ <laughs> เอามา นี่ไว้ นี่ สีสัน ไอที่เห็นไอขึ้นเนี่ยมันแม่นเย็นเลยครับฮ้อน